ก็โอเคนะครับผมสวัสดีเพื่อนด้วยนะครับผมสวัสดีแฟนคลับรถยนต์มือสองขอนแก่นนะครับสวัสดีพ่อแม่ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาลองเจ้า อีซูซุนะครับผมตัว โลดีโอ นะครับ สองจุดแปด เทอร์โบนะครับเป็น โฟร์วิน เกียร์ธรรมดานะครับได้เป็นรุ่น แอล เอส นะครับผมอยู่ในโฉมปี สี่สอง นะครับตัวนี้นะครับ นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเบื้องต้นสำหรับการลองโฟนะครับผมติดแอ่งน้ำนะครับ ขับสองไม่สามารถออกไปได้คุณผู้ชมมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับ ครับ อ้าวติดแล้ว นะครับ รถไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ มาดูโฟกันครับคุณผู้ชม เอา เอา เชี่ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ตกใจหมดเลย โอ้โห นึกว่าจะติดซะแล้ว โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวเลยนะครับ โอเคโอเคยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวลงคลิป วันพรุ่งนี้นะครับผมนะครับ รีวิวเต็มนะครับผมฝ่ายตามไว้นะครับเดี๋ยวลงคลิปนะครับผมมีการลองโฟด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ